บัดนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่ สิบห้า ข้าพเจ้านายณัฐวุฒิ สงแก้ว ขอถวายเสียงสวดไดอาภาพสวดพระปริตรมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทารัมมา โนทานิปรมีจติสติยาวจีวังอาหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนันตยังธัมมังจารามิโสตินาสามบทชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักรวาเลสุวรรณากันตันตุติวตาสัตตัมมังมุนิมุนิรัสสะสุนันตุสักขโมกตังสักเคกาเมจารุเปคีสิคาราตเตนจัตลิเควิมาเนติเปรัเทยคาเมตารุวนาคาหานิเควาวัตุมิคีเตภุมาจยันตุเทวาสรตะ สรตะวะละวิสเมยัคขกันทัปนากาติสันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาตโวมิสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปตันตาธัมมสวนกาโลอายัมปตันตา สี่บทสวดบุพปาคันคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนะปะทะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัญญวัสเสนะโสติเมโหตุสัพพตานาทิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัสเสนะโสติเมโหตุสัพพตานาทิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจจวัสเสนะโสติเมโหตุสัพพตา เจ็ดบทสวดตีรัตนปานามคาถาพุทธังนะเมรัตตภู ตาสาลีรจิตังธัมมังธัมมังนะเมรัตตภูตาวิวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตตภูตาสุสีลัตติติเอตังนะเมติรัตนังรัตนันตายะวหังสัมมาสัมโมสาริตะวัตุวิเสสปุตังอัญโยยายะยุตตะคุณ โยคาวะสัมภาวตังอันสุมิตายัมหิปิตัเทวยัตถาติตันเตเอกังวินาตาทิตาเลสมะสัมภาเวนะโลเกกถาจิจจิเลจะปตุภูตังกัมปีรยานะวิสยัง อตินทุตตสะทังวิญญูหิติปฏิตาชะเน วิวิ วิชัญญะรูปัง โลกัมหิเกอิจิกตังตุปาลัปปะ นิยัง เอสันจิสุตุวิจิตังคุณา กายตายะนานานาเม เยวสนตายะสุวิสุตัมเตสมุปัสสตังมานาสิสุ ทะปัสสะทะฐานังบุญญติกานามะสมุตตามะบุญณภูมังทุขาปมุจจนะมุขสารนังอัคคตานังปูชาระเหสุปานะมังอภิปูชนยัง นิ นิพพานะสจิเกยายุปานิ นิสายทังสัมมากิเลสมะ ละ โสตานะสิทธิยาจาสตุหิอันตะสุ กุสะเลหุปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสารนังขมัยนินิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนัง สารนัง คตมะ ลัทธินทิวังคาเนคณะเนสุนามัส นามัสสมานาปูเชปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนัมจิตาตถานุปาริจาริยาสัทธารตาจาบุญเยนะตถาสุกาเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสตาเปสุวันติหุนตุ โยเจตานะธัมมวิ นะยามิปามานาปูโตโลกุตาลาภิสัมมโยนิยาโตสุปัจจังตัสโสปานิสยะจายายะอา อายัมปิโหนตุวัตถุตาเยปะเลจิโตสุปัสสะทะตาโล แปดนมัสการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปะกะโตสมังวะพุโตสุขโตวิมุตโตมาลาสามปัสสาวินิโมจยันโตปะเปสเขมังสนตังวินัยยังพุทธังวาลันตังเสยสานามามิโลกัสสานาตังจวินายกันจะ ตันเตยสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุตัมโมตโชโยวิยาตัสสะสโตตัสเสสิโลกัสสาวิสุทธิมังคังนิยานิโค สัมมทาลสาตาลิสตาวะโหสันติกาโลสุจินโนธัมมังวลันตังเสยสานามามิโมหปะตาลังอุปสันตตาหังตันเตยสา ตันเตยสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมตุสตัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะปูปะกิเลสเสตาสนโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาต ตาธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีลทิฏฐิตันเตยสาติเสยสิทธิหุนตุสัพพันตรายลายาจวินาสมินตุเก้าบทสวดนะโมกาอาตกะคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเส วะเตนิธิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธิ วิสุทธิตาสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายาตัลลัสสะรัตนันตายายัสสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตายัสสปินะโมกาลปะปาเวนะวิคันสันตุปัตวานะโมกาลานุภาเวนะสวนเตโกนตุนะโมกาลสะเตเชนะวิ ติมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวด มหาสมัยสูตรเอวังมีสุขังเอกังสมัยยังภควาสกิสุวินาติกปิลวัตุสัมมิมาวันนิมาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญญามาเตภิกขุสเตหิสัพเพวะอารันเตตัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิปนิตาวุนเตภควันตภควันตังทัสนายภิกขุสังฆังจาตาโกจตุนังโสดาวาเสสกายนังเทวนังเอตตาโหสีอายังโกภควาสกิสุวิหารติกปิลวัตุสัมมิมาวันนิมาตาภิกขุสังเกนะสัตติงปัญญามาเตภิกขุสเตหิสัพเพวะอารันเตตัสสะหิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยบุเยนะสันนิปติตาวุนเตภควันตังภควันตังทัสนายภิกขุสังฆังจายันุนะมยปิเยนะภควา เตนุปะทังคัมมายามะอุปทังคมิตวา ภะคะวะโตสันติขีปฏิคาตาปัสสยามาติยตาโกตาเทวตาสยาตาปินามะปะลาวาปุริโสสัมมาสิตังวาปังปัสสะเลยะปัสสะริตังวา สัมมิสยะเอวะเมวะสุตาวาเสสุเทวิสุอันตรหิตาภะคะวะโตปุตตะปุระโตปตุลังสุอัตตโกตาเทวตาภะคะวันตังอภิวันเตตวะเอกมันตังอาสุ เอกมันตังทิตาโคเอกเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคทังอาบาสีมหาสมโยภวันสมิงเทวกายสมาคตาคตมายิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะปาลาสิตาสังฆังติยตะโคปาลาเทวตา ภะคะวะโตสันติเกมังคทังอาบาสีตาลาบิกาวสมันถังสุจิตังอัตตาโนอุชุกัมมังคังสุสาติ วานิตานิข้าเอตวะอิตาริยานิลักขันติวติตาติอัตตะโคปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเก อิมังคทังอาบาสีเสตวา ขีลังเสตวาพุนิงคายินทขีลังโอหัจจามาเมชาเตจานันติสุตาวิมาลาจักุมัตตังสุนันตาสุสุนังคติอัตตะโคปาลาเทวตาภะคะวะโตสันติเกมังคทังอาบาสีเยเจเจเจพุทธังสานังคตาเสนะเตกามิสันติอภยภูมิมหายามนุสังเตยังเทวกายายังปริปุริสันติเต หันตะโคภะคะวะภิกขุมันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุทัสสะสุโลกาธาตุโสเทวตาสันติปณิตาวุนเตตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆังจะ เยปิเตปวิ ภิกขเวอายิสุอติตามันตานังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตปาลามะเยวะเตวตาสันติปณิตาอายิโสสยตาปิมายังอิตระยิ เยปิเตปวิกะ ภิกขเวปวิสันติอนาคตามันตานังอันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังอิตอิตปาลามะเยวะเตวตาสันติปณิตาปวิสันติสยตาปิมายังอิตระยิอาจิชิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิจิตาสามีภิกขเวเทวกายังนามานิเตสิสามีภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาตาสาธุกังมานาสิกาโลสาปาสินสามิติเอวังปันติติโคเตภิกขุ ภะคะวะโต ภะคะวะโตปัจจโสโสภะคะวะอิตาตาโวจะ สีโลกมานุกัสสามิยถาภูมาตาตสิตาเยสิตาคิริขปลังปยินันตาสมาอิตาปุถุสิงหวาสาลีนาโลมหังสาภิสัมปุนาโหตาตมนาสาสุตาวิปัสสนามนาวิลาตินโยบันตสเตยาวยตวาวเนกวิลวัตเว ตาโตอมตติสัตตสาวกิสาสเนระเตเทวกายาปิกันตาเตวิชานาตาปิกโวเตจาปมะกาลุงสตวปุจสาสาสนัง เตสัมปโตลังวิญาณังอมนุสานาตัสนังอเปเกตา สัตตมันตังโคสาสังหาตาสตาลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสาธรรมันตังโสอเปเกนังตะ มันตังโคติสาสปาโอ อุจาอาหุงตัมจาสปังอภิญญายาวาวะ วาวะ วาวะคิตวานัจกุมาตาตัวมันติสัตตาสาวกีสาสนิลเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตาปิกโวเยวังจิตไลสามิชีไล อนุอนุบุพโสสัตตสหัสสะวยถาภุมากาปิลาวัฏวา อิติมันโตสเตมันโตวานาวันโตยสันเนโนโมตมานาอภิกามุปิกุณังสามิติวานังสัสหสาหิมาวตายคานานันตวานิโนอิติมันโตสเตมันโตวานาวันโต ยสันเนโนโมตมานาภิกามุปิกุณังสามิติวานังสาตาคิลาติสหสายคานานันตวานิโนอิติมันโตสเตมันโตวานาวันโตยสันเนโนโมตมานาภิกามุ ภิกุณังสามิติวานังยิเจเตโสปัสสหสายคานานันตวานิโนอิติมันโตสเตมันโตวานาวันโตยสันเนโนโมตมานาอภิกามุปิกุณังสามิติวานังเวสามิตาปัญจสตายคานานันตวานิโนอิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยสันเนโนโมตมานาภิกามุปิกุณังสามิติวานังคุมเบโลลาสาขายโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหสังยคานังปยิรุปัสสติคุมเบโลลาสาขายโกโสปกาสามิติวานัง ปุริมัตติ ปุริมัจจะทิสังตตาลโต ราชาตาตาลโตปัสสสติกันตปปานังอธิปติมาราชายสันติโสปุตตปิตัสสะ ภาโวอินทานามามันทลายติมันโตสติมันโตวานาวันโตยสันติโนโมตมานาเบกมุปิกุนังสามิติวานังทักขินันจะทิสังราชาวิโลตปัสสสติกุมผันทานังอธิปติมาราชายสันติโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทานามา มหันทลา อิติมันโตสติมันโตนะวันโตยสันติโนโมตมานะภิกขมุภิกุนังสมิติงวานัง ปัสสิมัจจติสังราชาวิรูปโกปัสสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตปิตาสาภาโวอินทนามามังคลา อิติมันโตสติมันโตวนะวันโตยสันติโนโมตมานะภิกขมุภิกุนังสมิติงวานังอุตลัญจติสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสันติโสปุตตปิตาสาภาโวอินทนามา มหันพลายิติมันโตสติมันโตวันนะวันโตยสันติโนโมตมานาภิกขมุภิกุนังสมิติงวานัง วิริมัติสังตตาลันโตตะคีเนนาวิโลโกปัจฉิเมนาวิรูปักโขกุเวโรตาลันติ ทิสังจตาโลเตมาลาสาสมันตาจตุโรติสาตาตาลมานาตังโสวะเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนตัสสาโควัจจานิกาสตามายาคูตินทุเวเตนทุวิปุจาวิปุโตสา จันทโนกามาเสโตจากินุมันตุนิมันตุจาปานาโตปามันโยจาเทวสุโตจามาตลีจินนาเสโนจากันตโบนาลาราชาสโนสภา หาคูปัญจสิโคเจวติมพลุเสยวาสัสไสเตจันเยจาราชาโนกันตปะปะสาราชุปิมุทัมมานาอภิกามุปิกุณาสมิติงวานังหาตาหาตาคูนาภาสานาคาเวสลาสากสังกากัมปะราชตาลังอากูปยคาสหายาติปิยามุนาตถาตตาลันถาจะอาคาอาคูนาคายสังสิโนเอลวันโนมานาโกสมกาสมิติงวานังเยนาคาลาเสสาสหรันติทิปาติจาปกิวิสุตาวิ จักขุ เวหะเวหยสาเตวนะมัสสปตาจิตราสุปันนายิติเตสะนะมัง อปยันตถานาคาราชานะอาสิสุปันนโตเขมมะกสิโตสนายิวจายิอุปวายันตา นาคาสุปันนาสารมังกังสุพุตังสิตาวาสิ ละหัตเทนะสมุสมุตังอสุรสิตาปาตาโลวาสาวเสติอิติมันโตยสันเสโนกาลกันสามาปิสมาอสุราสนาเวกเวขสาเวปจิติสุจิติยะปะอาลาโตนะมุจิสาสตัญจะบุริปริปุตานังสเปเวโรจนามกาสันในจวาบาลิงเสนังลาหูปันตมุกปักคามุง สมายโยดานิปันตันเตภิกุนังสามิติงวานัง อาโปยเทวาปทวียาเตโชวายโยตถาคมุงวาลุนาวาลุนาเทวาโสโมจยสาสา สหเมตตาการุณากายกาหากุเทวายสันสิโนตัสเสเตทัสสะตกายสเปนันตวานิโนอิติมันโตโสเตมันโตวานาวันโตยสันเตโนโมทัมมานาเปกมุปิกุนังสามิติงวานังเวตุจเทวาสาลิจาสมาจตุเวยามาจันทังโสปนิสาเทวาจันทมะกุปุลักขิตาสุยโสปนิสาเทวาสุยมะกุปุลักขิตานักขันธานิปุลักขิตวาอาโคมันตวาลากามาสุนังวาสาวโวเสโตสักโกบัคคาปุรินทัตโตทัสเสเตทัสสะตากายาสัพเพนันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวานาวันโตยสันติโน โมตมานาภิกขมุปิกุณังสามิติวานังหัตหะทาโคสาปูเตวาสาลัมมหิสิกาลิ สิกาลิวะอาลิ ทาจาจะโลชาจะอุมมาอุบานิปาสิโนวารุณาสาธรรมาจะอาจุตาจะเนสกาสุเลยยลุจิลาคูอาคูวัสวาเนสิโนทัสเสเตตัสสะตากายาสพเพนานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโต วันนาวันโตยสันเนโนมตามานาภิกขมุปิกุณังสามิติวานัง สัมมนามหาสัมมนามนุสามนุสตมาหิตาปตุสิกาคูอาคูมันโตปันตุสิกาหาตาคูอาลโยเตวาเยจะโลหิตาวาสิโนปาลคามาปาลคาอาคูเตวายสันสิโนตัสเสเตตัสสะตากายาสพเพนานันตวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโต ยสันติโนมตามานาภิกขมุปิกุณังสามิติวานังสุตากาลุมาอรุณาหาคูเวคณาสาสาโอตาตาคังอาบาโมกังอาคูเตวาวิจักขนาสตมตาอารักขชามิสกายยาสิโนตนายังอาคาปจุโนโยติสาบิวัสติทัสเสเตทัสสะตากายาสพเพนานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโตยสันติโนมตามานา อภิกขมุปิกุณังสามิติวานังเคมิยาตุสิตายามากตากาจายสิโนสัมปิตากาลามเสนาโสปินามาจะสวะนิมาลาติโนอาคูวัตคูปาลนิมิตาทัสเสเตทัสสะตา กายาสพเพนานันตวันนิโนอิติมันโตสติมันโตวันนาวันโต ยาสันติโนมุตตมานาอภิกขมุปิกุณังสามิเตวะวะนังสติเตเทวนิกายาสพเพนานันตวันนิโนนัมมันวะเยนะกันชุญเยจันเยสติสาสาปาวุตะสติมันชิลังโอ โอคะนินามาสวังยักเขโม ขตะลังนาคังจันตังวะอาสิตาติตัง โสปมาปารมาโตจัปปุตตาอิดามโตสาสนังกุมาโรติโสจาโสปะกะสามิติงวนัง สาสปมะโลกานังมหาปามาพิติธาติอุปมันโนสติมันโต พิสมากายโยยสันสิโส ทัสเสไตสลาโคปัญเจกาสวัตติโน เตสัญจามัจจโตอาคาหนิโตปริวาริโตเตยสัมเปปิกันติเสนเตเวสัมมะเกอนาเสนาปิกามิปัญจกนาสามันติยังอิตากนาตาปันตตาลาเทนะมัตตมัตุโวสมันติสมันตาปริวาริตามะโวมุจิตาโคจินังยิเตตตามาเสโนกนาเสนังอเปสยิปนินาตาลามาจะสนังกตวานะเวระวังยะถาโพสาคุเมโคทานายันโตสันติสุโกตาโตตาตาโสปัจจุวัต ตาวติสังกุโตอาสยังวเสตัมจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตมานันจักกุมาตาโตมันเตสัตตาสาวกีสาสเนระเตมาลาเสนาปิกันตาติวิชานาตาปิกโว เตจะหปะมะกะลุงสตวะพุทธศาสนังวิตาลเคปะกามุเนสาโลมาติสยุงสเปวิวิชิตาสังฆมาปายาติสายาสันสิโนโมตันติสาบุเตอิสาวกาเตชะเนสุตาติ